ถามว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยคืออะไร ศูนย์ไกล่เกลี่ยคือศูนย์ที่ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับได้มีแนวคิดนโยบายที่จะช่วยลดภาระในการดำเนินคดีของประชาชนต่างๆนะครับเพราะว่าการฟ้องคดีแต่ละครั้งนั้นมีค่าใช้จ่ายหลักแสนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือจะเป็นจำเลยก็ตาม โดยเฉพาะคดีทางแพ่ง ซึ่งบางครั้งการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยอาจจะไม่กี่ตังค์ครับแต่ค่าใช้จ่ายการดำเนินคดีในศาลชั้นต้นนะครับจะสูงมากจะอยู่ในราวประมาณ 140,000 ถึง 150,000 บาท สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกับ NBU Channel ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพกันนะครับครับผมดรภูสิทธิ์ภูมิพัฒน์ศิริเราเรียกกันง่ายๆก็ได้ครับว่าพี่ภูผมเองเป็นนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับแล้วยังเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอีกด้วย ผมจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในด้านสาขาการจัดการ ในขณะเดียวกันตอนที่ใกล้จะจบเนี่ยก็ได้มาเรียนทางด้านนิติศาสตร์เพิ่มเติมนะครับในระดับปริญญาตรี ถามว่าทำไมต้องมาเรียนอีกก็เพราะว่าความรู้ทางด้านกฎหมายนั้นเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพแห่งนี้ก็ให้องค์ความรู้ที่ดี แล้วก็ดูแลเอาใจใส่นักศึกษาที่ดี ในขณะเดียวกันผมยังได้สำเร็จการฝึกอบรมการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งดำเนินการจัดการโดยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพทั้งนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของคำว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพถามว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยคืออะไร ศูนย์ไกล่เกลี่ยคือศูนย์ที่ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับได้มีแนวคิดนโยบายที่จะช่วยลดภาระในการดำเนินคดีของประชาชนต่างๆนะครับเพราะว่าการฟ้องคดีแต่ละครั้งนั้นมีค่าใช้จ่ายหลักแสนนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือจะเป็นจำเลยก็ตาม โดยเฉพาะคดีทางแพ่ง ซึ่งบางครั้งการเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยอาจจะไม่กี่ตังค์ครับแต่ค่าใช้จ่ายการดำเนินคดีในศาลชั้นต้นนะครับจะสูงมากจะอยู่ในราวประมาณ 140,000 ถึง 150,000 บาท ดังนั้นทางกระทรวงยุติธรรมจึงได้ออกนโยบายว่าทำอย่างไรที่จะช่วยลดปัญหาด้านนี้ให้แก่ประชาชนได้ จึงได้มีดำริในการจัดตั้งให้มีศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเองเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ดีงามนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนั้นจะได้ให้ช่วยเหลือแก่ภาคสังคมและประชาชนได้ ทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจึงได้เข้าร่วมโครงการ โดยการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพที่ศูนย์รังสิตแห่งนี้ ในขณะเดียวกันในการเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยที่ผ่านการฝึกอบรมจากกระทรวงยุติธรรมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจึงได้ร่วมกับกระทรวงยุติธรรมในการจัดให้มีการฝึกอบรมผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน และผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้เข้ารับการฝึกอบรมในรุ่นหนึ่ง และก็ได้รับการประกาศแต่งตั้งให้เป็นผู้ไกล่เกลี่ยของกระทรวงยุติธรรมประจำศูนย์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพแห่งนี้ ศูนย์ไกล่เกลี่ยมีข้อสำคัญอย่างไร อย่าลืมนะครับบางคดีบางข้อพิพาทที่เกิดขึ้น เป็นความไม่เข้าใจหรือว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของประชาชน ของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย และทำให้เกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่มีการกู้ยืมกันเป็นเงินจำนวนไม่มากนักนะครับอาจจะไม่เกิน 500,000 บาทใช่ไหมครับก็จะมาเจรจาไกล่เกลี่ยกัน ดีกว่านำคดีขึ้นสู่ศาลเพราะการนำคดีขึ้นสู่ศาลนั้น คุณจะต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะจบคดีแต่ละครั้งได้ และอาจจะมีการฟ้องร้องกันต่อไป มีรวมถึงการเมื่อทางศาลแพ่งชั้นต้นนะครับตัดสินมาแล้วอาจจะมีการขอ ไปทางด้านศาลอุทธรณ์ต่อไป มันจะทำให้คดีมันยืดยาวไป ทั้งที่บางทีเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ความไม่เข้าใจของสองฝ่าย ดังนั้นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจึงได้ดำเนินการจัดตั้งแล้วก็ให้มีผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาประสานข้อพิพาทเหล่านี้ เพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ความว่าเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกัน เป็นพี่น้องคนไทยด้วยกัน วันนี้เราอาจจะมีความไม่เข้าใจ หรือความไม่พร้อมในการด้านชำระหนี้สิน แล้วมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันแล้ว วันหน้าเนี่ยเราอาจจะเจอกันอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ ดังนั้นทางกระทรวงยุติธรรมจึงได้มีแนวนโยบายว่านี่แหละต้องการให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีความเข้าใจกันมานั่งพูดคุยกัน เจรจาไกล่เกลี่ยลดข้อพิพาทลงไปซะ แล้วก็ยังให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในอนาคตได้มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพก็ได้ให้การสนับสนุนเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามความรู้ในด้านนี้เนี่ยนะครับเป็นความรู้ที่เราจะเรียกว่าเป็นการใช้จิตวิทยาในการพูดคุย ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการนั่งพูดคุยกัน แล้วก็ความเข้าใจที่ตรงกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน ในด้านการชดใช้ค่าเสียหายก็ดีหรืออะไรก็ดีมีการนั่งพูดคุยกันหาเหตุผลในสิ่งที่มันควรจะเป็น ทั้งนี้เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่จะต้องนำคดีเนี่ยขึ้นสู่ชั้นศาลดังนั้นเนี่ยนะครับสาขานิติศาสตร์จึงเป็นสาขาที่มีความสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราทราบถึงข้อกฎหมายต่างๆ แล้วก็เอานิติศาสตร์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้กับรัฐศาสตร์การปกครอง ไม่ใช่ว่าเราจะยึดแต่กฎหมายไม่ใช่ เราจะต้องมีการใช้นิติสัมพันธ์ความเป็นบุคคลด้วยกันเนี่ยมานั่งพูดคุยกัน การเรียนของสาขานิติศาสตร์ซึ่งเป็นภาคของกฎหมาย การเรียนภาครัฐศาสตร์ซึ่งเป็นภาคของการปกครองนะครับ จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของมนุษย์ในเรื่องของคนพอสมควร เอาสองฝ่ายเนี่ยมารวมกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงอยากบอกน้องๆว่าเมื่อน้องๆนะครับหรือท่านใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูในรายการนี้นะครับเกิดความสนใจเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งช่วยเหลือสังคมโอเคแล้วครับเราไม่มีความรู้ทางด้านนิติศาสตร์เราไม่มีความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์ไม่เป็นไรท่านมีจิตใจที่จะช่วยเหลือสังคม มีความเข้าอกเข้าใจในการเจรจาพูดคุยกัน เป็นผู้ประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันได้ ได้เจรจาตกลงกันได้ ผมขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราในศูนย์ไกล่เกลี่ยมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพด้วยการเข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งเราจะจัดขึ้น 4 ครั้งใน 1 ปี ครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งที่ 2 ในเดือนพฤษภาคม ครั้งที่ 3 ในเดือนสิงหาคม และครั้งต่อไป อาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาหรือธันวาประมาณนั้นจึงอยากเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่สนใจเชิญครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราช่วยเหลือสังคม และหากท่านเห็นว่าท่านอยากจะเรียนต่อ อยากจะรู้ทางด้านกฎหมาย หรือทางด้านรัฐศาสตร์เชิญครับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพคณาจารย์ทุกท่านยินดีให้ความรู้แก่ท่านดูแลท่านเป็นอย่างดี จนกว่าท่านจะจบการศึกษา และในวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้กล่าวทั้งหมดไปแล้วนะครับก็อยากจะขออนุญาตทุกท่านนะครับติดตาม NBU Channel ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพของเรานะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับและท่านใดที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของคณะรัฐศาสตร์ของเราว่าแม้กระทั่งคณะรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์ของเราเนี่ยมีความเป็นมายังไง หรือว่ามีความรู้อะไรบ้าง มีการเรียนการสอนยังไง เราพบกันใน episode หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ